กบปิ้งกบก็มีเด้อพี่น้อง ถามเบิ่ง
30 4 ตัว 100เอาเลย
โอ้โห <laughs> สวัสดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่อง NAna เนาะ วันนี้วันหน้าก็จะพาทุกคนมาย่างเบิ่งตลาด อาหารอีสานอาหารลาวนะเนาะ ว่าสิมีหยังแหน่เป็นตาน่ากินเนาะ <laughs> เดี๋ยววันนี้วันหน้าสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งเนาะว่าสิมีหยังกินวันหน้าก็มาสายแหน่แล้วเนาะ ปกติแล้วตลาดเพิ่นสิเปิดแต่เช้าๆ เราต้องย่างเข้าไปข้างในเนาะ เราย่างเข้าไปข้างในเนาะ มันน่าก็บ่แน่ใจเนาะว่าชื่อตลาดอิหยังเนาะแต่ว่า <coughs> ข้างในเพิ่นมีขายกับข้าว มาพี่น้องไปสิพาทุกคนไปเบิ่งเด้อ บรรยากาศ มันสิมีแต่อาหาร อีสานอาหารลาวแหละ เพราะคนลาวคนอีสานก็กินอาหารคือกันแหละเนาะคล้ายๆกันบ่ได้คล้ายได้คือกันแหละเนาะ เพียงแต่ว่าแต่ละคนจะไปเฮ็ดเมนูหยังเท่านั้นเนาะ ขอทางนี้ นี่ให้ไว้เนาะมาแล้วปลาขอตัวบักใหญ่มัน นี่ปลาดุกมันดก ปลาเค็ง อันนี้หอย เอ้า ซื้อปลาไปออมบ่ ซื้อปลาขอไปออม
วันนี้แหละไม่ให้กลับวันนี้ไม่ให้กลับ วันนี้มวยออก ลิกมันไม่ให้กลับ เมาซะก่อนแล้วค่อยกลับ
<coughs> ปูหางงัวก็มีหน่อยเนาะ ครบ ทำไมไปแกล้งกันนะบอก จะคิดยังบ่ออกซื้อแต่หน่อไม้ซื้อปลาไปออม โอ้ยพี่น้องมีเท่านำ มีหนู กบปิ้งกบก็มีเด้อพี่น้อง ถามเบิ่ง
30 4 ตัวร้อยเอาเลย
โอ้โห เดี๋ยวเขายางมาเบิ่งเลยกันเดี๋ยวเขายางมาเบิ่ง ไปเดี๋ยวเขายางมาเบิ่ง
ไม่พ่อถามมาเนี่ย ไม่
เรือปลาคอแบบบ้านเฮา เอาไปเผาบ่เอาไปแบบไปปิ้งเกลือนะวะ ไปตำแจ่วสิแกงบ่ ไม่ได้จักบาทถาม จับลูกว่าล่ะเอ้ยจับลูกได้ค่อยเนี่ย โอ้แม่ขนุนหน่อยก็ออกอยู่เนาะ เวลาไม่แข้งละ ก็ไม่แข้ง ไม่แข้งอร่อยหนึ่ง เอาไปตำ <laughs> ก็ กินยังก็กินโลดพี่น้องเอียน โอ้แม่ขนุนออกกันเนาะ100
เฮียงหอยคมมีแต่ตัวใหญ่ๆ ถูกมาแล้วเก้างวดนะจะหาว่าคุย
ไปยัง
จะบ้านหนูคุยหนูไม่ได้คุยนะ เอาทำไมใส่อย่างนั้นมานี่จะใส่ให้ ใส่ให้หนู จะตีเลย
ยังไปซื้อปลาคอปะ โอ้ยยังมาซื้อ40 บาทเนาะ เป็นของแพง เอาซื้อปลาคอซื้อปลาคอ
ก็หาป้ายของแบบอยู่ ซ้าย ไม่ถูกขายถูก เหลือที่ไม่ถือเลขแล้วจ้า เลข เลขถูกกว่า เลขกว่าไม่
ไปซื้อปลาคอก็ได้วะไปซื้อปลาคอ
3 ถุง 50ครับ
ย่างลูกย่างไว้ กบก็มีเด้อพี่น้องกบ นี่
มันขาดขาดบอกขาด
เอาตัวหน่อย ป้าได้ขายจังไดครับนี่
ว้ายปลาเค็งขนาดเฮ็ดหอดใส่ละลูก ว้ายแม่นความเจ้าอีนี่เลย
เอาโต้นี่นะครับ
โอ้ย
ตัวนี้
เอามาเป็นเจ้าที่ลูกไปเฮ็ดน้ำกัน
มาต้นหน่อยๆนะแกงตัวหน่อยนะครับครับ ครับ
เอาสองตัวไปเลย
เอาสองตัวปะ
เอาสองตัวจ้ะ เด้อ
เดี๋ยวเข้ามาลูก
มาเร็ว80 บาทพอพี่
เออนะ
10 บาทจ้ะ80 บาท
ปลาคอบ้านเฮาเลยนะพี่น้อง เออ แมวลูก เขียด
ไม่อยากเลี้ยงเขียดอ่ะ
เด็กเลี้ยงเขียด ครับเอานี่นั่นล่ะ สิเอาปลาไปแกงเนาะพี่น้องมื้อนี้สิเอาปลาคอไปแกง ครับ อันนี้ขายจังได๋ล่ะนี่
ขีดละ10 บาทจ้ะหนู
เอาจาก
แบบบอก3 ขีด
เอาไปใส่สั่งอะไร เอออย่าไปจับ
อยากเลี้ยงเขียด
มันสิแกล้งกันได้มันแกล้งกับยอดหมากบวบล่ะ
อยากเลี้ยงเขียดแบบพ่อ
มันจะออมใส่กับยอดหมากบวบไปก่อน
พ่อนา
ครับ
พ่อนา เหลือ
ออมใส่ยอดมันนะมายอดสิมันยอดหมากบวบ
อืม
ไปหาเบิ่งซื้อนี่ไปนำซื้อไปแกงกันนำเออ
กบให้หนูด้วยกบเขียด ซื้อกบเขียดให้แหละ
กูจะ
หนูจะเลี้ยง ได้ไหม
โอ้ยจอยยังกำลังมา กันนี้ยังกำลังมา
สิมีแต่ของแบบบ้านเฮาเบิดเลยนะพี่น้อง
อืม อืม
ครับ
ซื้อกบเขียดให้หนูหน่อยหนูจะมาเลี้ยง
มาพี่น้อง ลูกว่าหน้าเพราะว่าอยากซื้อกบซื้อเขียดไปเลี้ยงเพราะว่า โอ้ย
คนหลายช่วงเช้าๆเงียบ
อุ้ยแมงตับเต่า เต่ามีผักสะเดางามงาม
เอาไม่เดินตรงนั้นเรายัง
เดินข้างๆนี่ลูก มันไม่เบิ่งห่านนะวันนั้นครับ ทีนี้ยังหลอกบอกงามงาม เอาสองกำละ
ผักขะแยง
เดี๋ยวไปซื้อทางใจ ไปเดินลูก เดินไหม เดินมานี่ เดี๋ยวนี้งั้นรออยู่นั่นก็ได้พนาเดินมานี่ก่อนมาดูก่อน
อะไรไม่เจอถามได้ก่อนได้นะจ๊ะ
เท่านี้ก็มีไข่เป็ดไข่ไก่มันได้พี่น้องเด้อ ระยะก็มาซื้อมาลองซื้อเบิ่ง
ได้30 2 5เลยจ้ะ
ยังมาเท่านี้ล่ะ ผมก็ต้องไปซื้อผ้าซื้อมีดที่นี่ก็ได้ได้ไหมเนาะ
ไปโคราชไปบ้านโนน ไม่ นี่ขาทางรถไฟ
โอ้ยยังครับไปทางนี้มั้งก่อนเบิ่งผักในร้านนะ เดี๋ยวเขาจะขายผักกันแย่ง มีผักกันแย่งบ่ผักกันแย่งไปบ้านเฮา
พักนี้
ไป
มันตายแล้ว
ยังเป็นยังกะกะ กบ เขียน
20ค่ะ
ถ้าซื้อพริกกันก็ล่ะ จะได้ไปซื้อร้านเดียวร้านที่มีผัก กระแยง
โอ้ยเมาที่เล่าไปอ้อมหนูเลยครับแม่เห็นหนูอ้อมกบ
เอาอะไรวะผักกระแยงแยงใส่อ่อนผักกระแยงเอา
ยังอีจ้า
เคยเห็นอยู่พุ่นผักกระแยงอะล่ะผักกระแยงบ้านเฮาเลยเป็นดอกเลย ฮะ ผักกระแยงดอกอยู่พุ่นเลยนี่ผักกระแยงมันบ่
มาเลยจ้า
พุ่นก็เห็นอยู่พุ่นยางบ่ล่ะ พุ่นก็เห็นอยู่
แห้งนะ
บ่ผักกระแยงเป็นดอกแต่
ทำไมเดี๋ยวบอกสิ ไปเดินโลด คืนนี้หนูแน่
ฮะ สำหรับคลิปนี้เพื่อได้เข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง NAna เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย